สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของมายนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube My Ford Channel นะคะ วันนี้นะคะมายก็อยู่ตรงล้างรถของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้มายจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูนะคะ รีวิวนะคะ ชุดแต่ง Ford Ranger XL Plus Sport นะคะ เป็นตัวแคปนะคะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ แต่งที่มายแต่งให้กับลูกค้าวันนี้นะคะ เป็นชุดงานของ F150 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะค่ะ ตัวด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้านะคะ มาเป็นฟอนต์ FORD นะคะ เป็นตัวสีดำตัดสีแดงนะคะค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED ให้กับลูกค้าทั้ง 3 ดวงเลยนะคะค่ะ ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวกันชนหน้านะคะ เป็นงานของ F150 นะคะสำหรับตัว XL Plus ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแคปจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวไฟตัดหมอกให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัว C วิ่งกลางวันนะคะ ในส่วนตัวไฟนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบดำด้านให้กับลูกค้านะคะค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ เป็นตัวไม่มีหมุดให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นแม็กนะคะ ขอบ 16 นะคะ เป็นลายหยดน้ำนะคะ ตัวยางก็จะเป็นยางของ Oasis นะคะโทษทีค่ะ เป็นยางของ Maxxis นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ไมค์ก็ติดตั้งเป็นฟิล์มให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ความหนาอยู่ที่ 80 รอบคันนะคะ กันสาดนะคะ ไม้ติดให้ทั้ง 4 ด้านเลยนะค่ะราวหลังคาเราก็ยังเน้นเป็นสีดำนะคะ เพราะคันนี้เน้นดำทั้งคันนะคะ ก็จะมีแดงตัดนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะของฮาเก้นนะคะ มาพร้อมตะแกรงนะคะ ด้านบนเลยก็เป็นของฮาเก้นเช่นกันนะคะค่ะในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เบ้ามือจับกระบะปลายดาบให้กับลูกค้านะคะค่ะ ในส่วนของกันชนท้ายเหล็กนะคะไม้ติดตั้งเป็นงานของ Outlander ให้กับลูกค้านะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงให้กับลูกค้าด้วยนะคะค่ะสำหรับนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะกระบะแคปนะคะ XL Passport คันนี้นะคะ ก็ทักหาไม้ได้เลยนะ บอกได้เลยนะว่าชุดแต่งที่ไม้แต่งให้สำหรับคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งฟรีรอบคันด้วยนะคะ อันนี้คือไฮไลท์พิเศษมากๆเลยนะสำหรับลูกค้านะคะประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าข้าราชการพนักงานบริษัทนะคะ ทักมาคุย ทักมาปรึกษากับไม้ได้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะ ถ้ายังไม่ได้คุยข้อเสนอกับไม้นะคะสำหรับวันนี้นะคะไม้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ